Kids AnnaAnda
อันนาอันดาตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ โรงหนัง
เราจะไปดูหนัง
วันนี้อันนาจะพาเพื่อนๆไปดูหนังใช่ไหมคะ วันนี้จะไปดูเรื่องอะไรคะ
เรื่องสโนไวท์
สโนไวท์เดี๋ยววันนี้อันนาแต่งตัวเป็นอะไรคะ ไหนหมุนตัวให้เพื่อนๆดูหน่อยอันนาหมุนตัวให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ อันดาวันนี้อันดาแต่งตัวเป็นอะไรคะสโนไวท์เราวุ่นวายมากนะคะทุกคน ไปค่ะแล้วเข้าไปด้านในกันค่ะเด็กๆอันดาไปค่ะ อีคิวอีคิวแต่งตัวเป็นอะไรครับวันนี้ อีคิวบอกไม่รู้ครับ อีคิวเป็นคนแคระหรือเปล่าคะ ไปค่ะเราเข้าไปด้านในกันค่ะทุกคน อันดาอันดาเดินค่ะ นี่นะคะ เด็กๆข้างๆมีตู้คีบด้วยอันนาอันดา เดี๋ยวเราไปดูหนังก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ทันรอบหนัง ไปค่ะสโนไวท์เราขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนเราขึ้นมาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะเด็กๆโรงหนังชื่ออะไรคะ
โรงหนัง หนังติดฟีด
ไม่ใช่โรงหนัง
โรงหนัง
ที่ไหนคะพี่คิว
โรงหนังแมทฟลิก
ไม่ใช่ Netflix ครับ
โรงหนังนิกฟิก
โรงหนัง
โรงหนังนิกฟิก
โรงหนัง Netflix ทุกคนเราอยู่ที่ Majorcineplex นะคะไม่ใช่ Netflix นะคะทุกคน ไปค่ะเราตอนนี้เราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะนานามีตั๋วยังคะ
ไม่มี
ไปค่ะงั้นเราไปซื้อตั๋วกันก่อนค่ะเด็กๆไปค่ะ อีคิวไปซื้อตั๋วก่อนครับ นี่นะคะไปที่ช่อง ticket ค่ะทุกคน นี่นะคะดูก็รู้แล้วนะคะว่าเราจะมาดูหนังเรื่องอะไรนะคะ อันดานาดูหนังเรื่องอะไรนะสโนไวท์
ไปปะแปะปะ
ไปตู้นู้นค่ะตู้นู้นไม่มีคนเลยลูกไป
นี่ปะแปะไป
นะครับราคาบัตรชมภาพยนตร์ในวิเนนะครับเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับสิทธิพิเศษในการซื้อเครื่องดื่มป๊อปคอร์นนะครับเฉพาะสมาชิก
ไปค่ะ
เอ็ม เจ และ N Card นะครับท่านใดที่มีบัตรสมาชิกนะครับสามารถเลือกซื้อเครื่องดื่มป๊อปคอร์นในราคา
นี่ค่ะเด็กๆก็เลือกนะคะ เด็กๆดูซองแดงแต่งผีไหม
ชิ้นละเก้าสิบเก้าบาทนะครับเฉพาะ
ดานาบอกไม่นะคะฉันมุ่งมั่นที่จะมาดูสโนไวท์นะคะ
ภาพยนตร์ที่ของสมาชิกครับสามารถนะครับสอบถามน้องๆได้นะครับที่จุดจำหน่ายเครื่องดื่ม
เอามาไหน
ข้างบน
ป๊อปคอร์นครับ
กดถึงไหมคะนี่นะคะมาถึงแล้วก็ซื้อตั๋วหนังก่อนเลยนะคะทุกคน
โอเคเอา สีแดง
นะคะแล้วก็เลือกนะคะ ที่นั่งแถวสีฟ้าค่ะนาดาเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดเจ็ดนะ
เจ็ดแปดเก้าสิบแถว บี ค่ะ
จ๋า
โอเคเลือกค่ะ
จ๋าอันนี้ของ
โอเค
จ๋าอันนี้
เสร็จแล้วก็เลือกชำระเงินค่ะทุกคน
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่
อ่าใช่ค่ะสแกนจ่ายใช่ไหมคะ นี่นะคะเด็กๆก็เลือกนะคะ อีคิวเลือกเลือกยังครับ
นี่เหรอ
เสร็จแล้วเราก็จ่ายเงินนะคะทุกคน
หมูเสน่ห์ครับ
นี่นะคะอันนาดาตั๋วออกมาแล้วค่ะ
ท่านใดนะครับที่นะครับเป็นสมาชิกทีเจเอ็นทาวครับสามารถแลกซื้อเครื่องดื่มโปเกมอนนะครับราคาพิเศษได้นะครับชิ้นละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ล่วงแล้วนะคะ
ท่านใดที่สนใจนะครับ
อันนานาโชว์ตั๋วหน่อยค่ะ
ซื้อเครื่องดื่มโปเกมอนนะครับ
ไป
นี่นะคะเราได้ตั๋วแล้วนะคะทุกคน
ที่สถานที่
อันของอันนาคือไม่อะไร
เราได้ลงที่เท่าไหร่เด็กๆดูหรือยัง
ได้ลงที่
ลงที่เท่าไหร่คะ
ที่สี
ลง่ที่หนึ่งนะคะทุกคน
ที่แปด
แล้วก็ได้ที่นั่งที่เท่าไหร่อันดานะดูยังคะดูเป็นไหม ดูตัวไหน
เจ็ดแปดเก้าสี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคค่ะเดี๋ยวเรา ไปดูของกินกันเด็กๆ ต้องไปทางไหนอะคะนาดาต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อตรงไหนคะ ของกินต้องไปซื้อตรงไหนไม่ใช่ตรงนี้เป็นที่ขายตั๋วค่ะลูกนี่เป็น ticket ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีคิวพาไปทุกคนอีคิวนำเลยครับ อีคิวบอกว่าให้ผมนำผมก็ไม่รู้นะครับ ทางนู้นครับ อีคิวกินป๊อปคอร์นไหมครับ
กิน
อยากกินอะไรคะ
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นไปค่ะเราไปซื้อกันค่ะ นี่นะคะแล้วก็มาซื้อป๊อปคอร์นก่อนนะคะ
เอาทีอันนี้เอา
นี่นะคะทุกคนของสโนไวท์ก็จะมีกระเป๋ากับแก้วน้ำแบบนี้ด้วยนะคะ เด็กๆเลือกก่อนนะคะ
เป็นรถที่สี แต่
นี่นะคะทุกคนเราได้มาแล้วนะคะเป็นแก้วสโนไวท์กับกระเป๋าสโนไวท์นะคะอุ้ยข้างในเปิดได้เหรอนะ นี่ข้างหลังแอปเปิลเปิดได้ด้วยค่ะทุกคน แต่ข้างในมีอะไรบ้างคะ ก็จะเป็นสโนไวท์กับคนแคระนะคะทั้งเจ็ดนะคะ
นิทานโลภะเราให้
เว้ยอันนี้เป็นตัวพวงกุญแจแกะออกมาได้ใช่ไหมอนาแกะให้มาดูหน่อยได้ไหมคะ
อันดาปิดด้านหลังไม่ได้อะ
นี่นะคะแกะออกมาได้ด้วยนะคะทุกคน
ชีส
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะอันดา
เนื้อหวานมีรสชีส
หวานแล้วก็ชีสนะคะ
อร่อย
อร่อยไหมครับคิว
อร่อย
อร่อย Ikkyu บอกอร่อยนะคะ
ชอบกินรสชีส
ชอบกินรสชีสนะคะ รสชีสกับรสหวานล่ะคะ
อ่ะมีรสชีส
Ikkyu ชอบกินรสอะไรคะ รสชีส Ikkyu บอกรสชีสนะคะ
เดี๋ยวก็
ระหว่างเรารอ
เดี๋ยวไปเข้าไป
เราดูรอบกี่โมงคะอันนาอันดา
บ่ายสาม
บ่ายสามโมง
สามกี่โมง
เหลืออีกครึ่งชั่วโมงเลยนะคะทุกคน
กี่โมงแล้ว
งั้นเดี๋ยวเรานั่งกินป๊อปคอร์นเรื่อยๆรอไปก่อนแล้วกันนะคะ
กี่โมงแล้ว
บ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
เป็นรสหวาน
เป็นรสหวานแล้วครับ
จะสามโมงแล้ว
จะสามโมงแล้วนะคะ
เรียนเชิญ
เด็กๆพร้อมยังคะ
ได้เลยครับ
Ikkyu พร้อมยังครับ นี่ไปดูหนังหรือจะไปนอนกันคะเนี่ย ทุกคน เด็กๆพกผ้าห่มกันมาคนละผืนนะคะ Ikkyu Ikkyu มาดูหนังหรือมานอนครับ Ikkyu บอกผมมานอนนะครับ ไปค่ะ ได้เวลาแล้วเข้าไปดูหนังกันค่ะทุกคน
ตรงหนึ่ง
โรงที่หนึ่งนะคะ ไปค่ะ เลยเข้าไปเลยค่ะเด็กๆ ยื่นตั๋วให้พี่พนักงานก่อนนะคะ
ตัวอะไรเอาตัวไหม เดี๋ยว
ยื่นตั๋วให้พี่พนักงานคนนั้นไปนอนนะคะ ไม่ได้มาดูหนัง ไปค่ะ นี่นะคะ ของเราดูโรงที่เท่าไหร่คะนาดา โรงที่หนึ่งนะคะทุกคน
เข้าไปเลยไหม
ได้ค่ะ เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วแถว บี เจ็ดแปดเก้า สิบ ไปครับคิวครับ นี่คิวเหมือนพร้อมนอนมากนะคะทุกคน นี่นะคะเราเข้ามาในโรงหนังแล้วนะคะทุกคน นี่อนนาเตรียมพร้อมยังคะ
เตรียมพร้อม
พร้อมอะไรคะ
พร้อมนอนพร้อมนอน
พร้อม พร้อมนอน
ก็นอนและฉีกขา
อีคิวพร้อมยังครับ
ช่วยยันด้วยยันนอน
อีคิวพร้อมนอนยังครับ นี่นะคะ
โดนฉีกขาช่วยด้วย ดานั่งตรงนี้หมามานั่งตรงนี้
ได้ อันดาพร้อมนอนยังคะ
พร้อมตลอดเลย
พร้อมตลอดเลยนะคะ
พร้อมตลอดแล้วคนอื่นเขาไม่ดูกันเหรอ
ทุกคนตอนนี้เราเหมือนเรา เหมาโรงดู เรื่องสโนไวท์อะค่ะทุกคนไม่มีคนเลยค่ะนี่
แล้วคนอื่นเขาไม่ดูกันเหรอ
<laughs> หรือเราเข้ามาไวเกินไป นี่นะคะ มันกำลังจะมา นี่นะคะ อันดาพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
อันดาพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะทุกคน ลุยค่ะ หนังจบแล้วนะคะทุกคน อันนาอันดาสนุกไหมคะ สนุกไหมคะลูก
สนุก
สนุกนะคะ ง่วงไหมคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเก็บผ้าห่มก่อนแล้วเดี๋ยวเดินออกจากโรงหนังกันนะคะ
เลยจัง
ค่ะ
เราไม่ต้องหวังแม่เขาเหรอ
ไปค่ะ นะนะ เดินดีๆนะคะ ไปค่ะทางออกด้านนู้นนะคะลูก ค่อยๆลงบันไดนะคะ นี่ค่ะ ทางออกอยู่นี่ค่ะลูก นี่นะคะ อีคิวเป็นไงบ้างครับ สโนไวท์นะครับ
สนุกมากครับ
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ